สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะมา แนะนำสินค้านะครับผม ท่านมีกลองบ็อกกลอง M Medeli เอ็ม อาร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งตัว ท่านก็หาคีย์บอร์ดธรรมดาหนึ่งตัวกีตาร์หนึ่งตัวเบสหนึ่งตัวสามชิ้นนี้ก็เล่นเป็นวงได้ครับผมโดยกลองชุดนี้ใช้ตัวนี้ไม่ต้องไปใช้กลองชุดจริงเพราะมันใหญ่มันขนลำบาก ท่านพกตัวนู้นตัวเดียวคีย์บอร์ดหนึ่งตัวกีตาร์หนึ่งตัวเบสหนึ่งตัวเล่นเป็นวงได้เลยครับผม คนที่เล่นคีย์บอร์ดก็จะเป็นคนคุม บ็อกกลองด้วยก็จังหวะก็ เลือกจังหวะได้ตามต้องการก็จังหวะก็จะมีตามนี้นะครับผมจังหวะ นะถ้าจังหวะ จริงกับจังหวะส่งท่านก็เอาเอาตามนี้เลยครับผม เช่นท่านจะเล่นจังหวะสามช่าครับผมสามช่าเล่นเข้าไปนะครับผม คนเล่นกลองก็เล่นไปคนเล่นเบสก็เล่นไปนะครับผม เราเล่นคีย์บอร์ด คนเล่นคีย์บอร์ดกับกับคุมตัวนี้เราก็เป็นคนคุม นะครับ ก็ส่งอะไรให้มันตรงครับ อ่า นะครับคนเล่นเบสก็เล่นไป คนเล่นกีตาร์ก็เล่นไปคนเล่นคีย์บอร์ดก็เล่นไปนะครับกลองก็เราก็คุมตัวนี้เอาครับผม ต้องมาส่งกลองนะครับผมเพราะว่าเพื่อนผมจับโทรศัพท์ก็ส่งไม่ได้ครับผม ครับ ก็อย่างนี้นะครับผมเล่นง่ายๆครับผม คนเล่นคอร์ดก็เล่นไปก็เล่นอะไรปล่อยไปเลยครับผมก็ส่งส่งกลองก็ใช้มือซ้ายส่งครับมา ก็ส่งกลับคืนอ่านะครับ ครับ คนเล่นเบสก็เล่นไปคนร้องก็ร้องไปคนเล่นกีตาร์ก็เล่นตาม ตามคอร์ดเพลงที่เรากำหนดไว้นะครับผมต้องเขียนเป็นโน้ตขึ้นมาครับผม อ่า จะไปรำแล้วก็ไปได้เลยครับผม เปลี่ยนจังหวะได้เลย ครับ ส่งกองก็ได้ครับผมว่า อ่า อ่า นะครับนี่ก็คือ การใช้กลอง บ็อกกลอง Medeli เอ็ม อาร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เล่นเป็นวงนะครับโดยตัวนี้ใช้แทนเป็นกลองชุดแล้วก็มีคีย์บอร์ดตัวหนึ่งมีกีตาร์ตัวหนึ่งมีเบสตัวหนึ่งนะครับคีย์บอร์ดราคาธรรมดาหลักพันนะครับเอามาเล่นด้วยกันได้ครับผมลงทุนทั้งคีย์บอร์ดทั้ง Medeli ตรงตัวนี้ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทก็เล่นเป็นวงได้แล้วครับผม นะครับผม บ็อกกลองตัวนี้ครับผมครบทุกจังหวะครับผม สนใจทักมานะครับผม ขอบคุณครับ